เรื่องการศึกษา ต้องเน้นคุณภาพและโอกาสในการศึกษา ไม่ใช่จะสอนอย่างไรก็ได้โดยไม่มีหลักเกณฑ์ เพราะการศึกษาเป็นกระบวนการที่ทำให้คนมีความรู้และมีคุณสมบัติต่างๆ ช่วยให้คนนั้นอยู่รอดในโลกได้ เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและสังคมส่วนรวม เด็กด้อยโอกาสแม้จะมีสาเหตุพื้นฐานของความด้อยโอกาสแตกต่างกัน แต่ก็ถือว่าทุกคนมีสิทธิขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน หากได้รับโอกาสทางการศึกษาจะช่วยได้มาก พระราชดำรัสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านห้วยตองน้อย ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะชุมชนบนพื้นที่สูง เพื่อสนองแนวพระราชดำริที่ทรงมีพระเมตตาต่อเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.มาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม จากการจัดการเรียนการสอนสำหรับกลุ่มเป้าหมาย สาม กลุ่ม จำนวน ห้าสิบสี่ คนได้แก่ กลุ่มผู้เรียนก่อนวัยเรียนจำนวน สิบแปด คน กลุ่มผู้เรียนระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสืออีก สิบห้า คน พบว่า ผู้เรียนยังมีทักษะการอ่านหนังสือไทยไม่ถูกต้อง เนื่องจากการสื่อสารในชีวิตประจำวันของคนในชุมชนบ้านห้วยตองน้อยแห่งนี้ ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นหลัก รวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ก็เน้นใช้สื่อการเรียนรู้สำหรับการสอนเนื้อหาเป็นหลัก ไม่ได้มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่กระตุ้นความสนใจเกี่ยวกับการอ่าน จึงทำให้ผู้เรียนขาดการฝึกทักษะการอ่านที่เหมาะสม จึงส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่านหนังสือไทยไม่ถูกต้อง จากปัญหาดังกล่าวจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ครูสุริวรรณเสริมมติวงศ์ ครูศศชบ้านห้วยตองน้อย ได้พยายามศึกษาค้นคว้าหาแนวทางการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ จนพบว่านิทานควรจะเป็นสื่อการเรียนรู้ที่นำไปสู่การมีทักษะทางการอ่านหนังสือไทยได้เป็นอย่างดี ซึ่งนอกจากนิทานจะเป็นสิ่งเร้าความสนใจแล้ว ยังเป็นเครื่องแสดงความรัก ความเอาใจใส่ที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็ก และยังสอดแทรกเรื่องคุณธรรม จริยธรรมไปพร้อมๆกันด้วย ดังนั้น ครูสุริวรรณจึงได้สร้างสื่อนิทานขึ้นจากนิทานอีสป นิทานคำกลอน และนิทานพื้นบ้าน บูรณาการให้มีความกลมกลืนทั้งด้านเนื้อหา รูปแบบการนำเสนอ การใช้ภาษา ตัวอักษร และภาพประกอบ ตลอดจนรูปเล่มอย่างเหมาะสมตามหลักวิชาการ แล้วนำมาใช้กับผู้เรียนระดับประถมศึกษาทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน สี่ ขั้นตอนดังนี้
สุนัขจิ้งจอก
ขั้นตอนแรก
สุนัขจิ้งจอก
ครูอ่านนำและให้ผู้เรียนอ่านตาม
ชาวนาเจ็บ
ชาวนาเจ็บ
ด้วยพิษงู
ด้วยพิษงู
รู้ใกล้ตาย
รู้ใกล้ตาย
เจือจูน
เพื่อเจือจูน
ที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยเหลือ
เพื่อไมตรี
เพื่อไมตรี
ขั้นตอนที่สองผู้เรียนฝึกการอ่านนิทานด้วยตนเองในกลุ่มเพื่อน ทั้งที่อยู่ในสศช.และที่บ้าน
ครั้งหนึ่งยามีผู้หน้าใหญ่ หาเชื้อไว้เก็บ ไปไหนไม่หากิน มาหลายมื้อ โปรดอย่าถือช่วยปัง
ขั้นตอนที่สามทดสอบการอ่านนิทานให้ครูฟังเป็นรายบุคคล
ครั้งหนึ่งในท้องนาเวลาเช้า อากาศหนาวโลภะโกรธบทสวาย ไร เหลือ
เหลือบ
เหลือเหเหงู คูหูนอน
ถ้าผมอ่ะถ้าผมเป็นชาวนาผมจะช่วยงูไหม
ขั้นตอนสุดท้ายให้ผู้เรียนตอบคำถามจากนิทานที่ได้อ่านไปแล้ว
ช่วยเพราะว่าผมใจดีใช่ไหมลูก หนูล่ะถ้าหนูเป็นชาวนาหนูจะช่วยงูไหมลูก ฮะ จะช่วยไหมไม่ช่วย หนูล่ะ ถ้าเป็นชาวนาหนูจะช่วยไหมลูก จะช่วยไหมสัตว์ที่มีพิษเนี่ยเขา เขาไม่รู้หรอกเนาะว่าเราเป็น เรามีบุญคุณกับเขาหรือเปล่าเนาะเออสัตว์มีพิษนี่มีอะไรบ้างลูก
ผลงานแห่งความสำเร็จของครูสุริวรรณเสริมมติวงศ์
ท่านเจ้าขา ฟ้าจะถล่มแล้ว
ในการใช้นิทานเป็นสื่อสอนอ่านนั้น
รีบหนีกันแล้ว
ไม่เพียงทำให้ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านหนังสือไทยได้ถูกต้องกว่าร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อการดำรงชีวิตสำหรับชุมชนบนพื้นที่สูงให้รู้เท่าทันคนและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขตลอดไป